สวัสดีครับ ทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ขอเสนอเมนู ผัดกระเพราเครื่องในไก่ครับ ผัดยังไงไม่ให้คาว ไปชมกันได้เลยครับ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เครื่องในไก่ครับ วันนี้จะใช้ตับกับกึ๋นครับ วิธีล้างก็คือให้ล้างน้ำเกลือครับ ให้ล้างกับเกลือ เกลือป่นนะครับ ซาวสักสองสามน้ำนะครับ ล้างทิ้งทั้งสองสามน้ำแล้วก็ ปิดท้ายด้วยน้ำส้มสายชูครับ ล้างอีกหนึ่งรอบครับ จะไม่มีกลิ่นคาวเลยครับ แล้วก็หั่นให้เรียบร้อยครับ พริกสดกระเทียมตำหยาบครับ ใบกระเพราครับ พริกเอาไว้ใส่แต่งนะครับ ใบมะกรูด น้ำปลาครับ น้ำตาลครับ ซอสหอยครับ พริกไทยป่นครับ ก็มีตะไคร้ใบมะกรูดครับลวกเครื่องในไก่ครับ เรามาเริ่มที่ลวกเครื่องในไก่กันก่อนนะครับ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปครับ ตามด้วยเกลือนิดหน่อยครับ ก็เราใส่กึ๋นลงไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะเหนียวกว่าตับ แล้วก็ตามด้วยตับเลยครับ ไม่ต้องลวกนานนะครับ ประมาณนี้ก็ได้แล้วครับ เราจะมาเริ่มผัดกันเลยนะครับ ทางกระทะใส่น้ำมันครับ พริกกระเทียมตำไปเลยครับ ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมนะครับ เมนูนี้ง่ายๆครับ ประหยัดด้วยครับ แต่ว่าอร่อยครับ เมนูบ้านๆทุกคนคุ้นเคย เคล็ดลับก็อยู่ที่ผัดยังไงไม่ให้คาวแค่นั้นนะครับ พริกกับกระเทียมนี่ต้องผัดให้หอมเลยนะครับ เมื่อพริกกับกระเทียมหอมแล้วก็ใส่เครื่องในไก่ลงไปเลยครับ ตอนเราล้างมันก็ลดความคาวไปรอบนึงแล้วนะครับ เรามาลวกอีกก็ กลิ่นคาวก็หายสนิทเลยครับ เพราะว่าเครื่องในไก่ถ้าว่า ไม่ล้างให้ดีหรือว่าไม่ลวกนี่มันจะคาวมากเลย บางคนไม่ชอบกินเพราะว่ามันคาว ให้เราผัดไปสักพักนะครับ พอผัดมาสักพักเราก็ใส่ น้ำล้างครกลงไปเลยครับ อยากได้น้ำคลุกคลิกครับ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดลงไปเลยครับ ซอสหอยครับ น้ำตาลครับ น้ำปลาครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบน้ำปลานี่ใส่เป็นซีอิ๊วขาวได้นะครับ แต่ผมชอบกินน้ำปลาเพราะว่า มันหอมดีครับ แล้วก็ชิมดูครับ อร่อยแล้วครับ ใส่พริกลงไปเลยครับ สีสัน พริกไทยนิดหน่อยครับ ตามด้วยใบกะเพราเลยครับ ตามชอบเลยนะครับใบกะเพรา ปิดไฟเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ น่ากินอยู่เหมือนกันนะเนี่ย สำรับเสร็จเรียบร้อย แม่เมืองกินข้าว
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ พ่อครัวเฮ็ดหยังกินน้อมื้อเนี่ย
นี้ผัดกะเพราเครื่องในไก่
อื้อหือ
เมนูง่ายๆ
เมนูง่ายๆ ผัดกะเพราเครื่องในไก่ป๊าด
เพราเครื่องในไก่
เป็นตาแซ่บแท้ ป๊าด อุ้ยสีสัน
กินกับไข่ดาว
ทำแบบ อืม
ไข่ดาวมีสองแบบ
โอ้
แบบคุณภรรยาแบบว่าไม่กรอบ
อ่า ไม่มีน้ำมัน
ของผมนี่แบบกรอบแต่ว่าไข่ดาวยางมะตูม
โอ้
ก็มีแตงกวากับถั่วฝักยาวครับ
แล้วก็สลัด
แก้เผ็ด ให้ดูผัดกะเพรา
โอ้โห น่าอร่อยจังเลย ผัดกะเพราอ่ะ
น่ากิน
อันกลิ่นหอม ฉุยออกไปข้างนอกเลยค่ะ หิวอะมื้อเนี่ยเลยเวลากินแล้วค่ะแต่ยากยากงานอยู่
เร่งด่วนเร่งด่วนวันนี้
อืม
ง่ายๆ
มาค่ะพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะ
มาครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ง่ายๆครับ
ง่ายๆเมนูง่ายๆเราว่าเมนูง่ายๆเดี๋ยวลองซิมมันก่อนเด้อค่ะเด้อเฮามักกินตับ เพิ่นมักกินกึ๋น เดี๋ยวขอชิมตับดูก่อน อืม
เป็นยังไง นักชิม
ก็แซ่บอะเนาะ ตับก็นุ่ม อื้อหือ ผัดกะเพราอ่ะ กลมกล่อมมาก ผ่าน
ป้านแล้ว
ผ่านแล้ว
โอ้ผัดกะเพราอย่างป้านเนาะ
เอ้า
ไอ้ยะ
ผ่านทุกเมนู
ขอหน่อยขอกึ๋นนะครับชอบกึ๋น
อืม มันจะทั้งตับทั้งกึ๋นแต่ว่า เจ้าต้องเน้นกึ๋นหลายๆเพราะว่าตับอะของเรา
โอ้โหมีแยกด้วย
แยกแยก
มีแยกด้วยครับ
ตับของเราเขามากินตับค่ะไม่ได้
ผลประโยชน์ตรงตัวครับ คนชอบตับอีกคนชอบกึ๋น
ไม่ได้ญาติกันไม่ได้ญาติกันค่ะพี่น้องอืมเอาไปลองดูก่อนนะ
ไข่ดาวกรอบด้วยครับเรา
ไข่ดาวกรอบ โอ้แล้วเป็นได้ยังไงเนี่ยไข่ดาวกรอบนอกยางมะตูมข้างในเนี่ย
เราก็ต้องแยกไข่ขาวกับไข่ดาวกับไข่แดงนี่ครับ
อืม อืม ว้าว สีสันชวนรับประทานมากพอชิมแล้วรสชาติก็กลมกล่อมค่ะเป็นเมนูที่ถูกปากมากอีกเมนูนึงเมนูเร่งด่วน
ลุยเลยเลย เอาตับนะครับ
โอ้น้ำคลุกคลิกน้ำคลุกคลิก
ถั่วฝักยาวกับแตง
แตงกวาสวยๆแตงกวาสวยๆถั่วฝักยาวสวยๆจัดไป
หิวเผ็ดๆง่ายๆ
อืม บ๊ายบายบ๊ายบายวันนี้อากาศร้อนๆกินรสชาติเผ็ดๆแซ่บๆค่ะผัดกะเพราไก่ อืม กินกับเปล่าๆก็ไม่บ่คาวเลยเนี่ยพ่อ
ไม่มีคาว
อืมจืดอ่ะแต่ว่า
ล้างอย่างดีลวกอย่างดี ไม่มีคาวครับ
ขออนุญาตไข่ดาวไร้น้ำมัน อือ
ยากทุกมื้อก็ไม่ไหวต้องง่ายๆบ้าง
ใช่อืมไร้แตกเลยแบบนี้ มีน้ำติดติดข้างล่างอืม
ประมาณน้ำซอสข้นๆพอได้ราดข้าวนิดหน่อย
อืม อืม มันกลมกล่อมอ่ะขนาดผัดกะเพราซื้อนะ
อืม เมนูประหยัดราคาถูก
ให้หนึ่งก็แซ่บ เราเลือกกินแต่ตับ เราไม่ชอบเคี้ยวกึ๋น คนชอบกึ๋นก็เอาไป เลยเวลากินข้าวบ่ายๆร้อนๆหิวๆแบบนี้นะลุยเอาลุยเอาข้าวเดียว อืม
อิ่มแล้วค่ะมื้อเนี่ย โอ้ย เป็นเมนูที่ง่ายๆ ผัดกะเพราเป็นอาหารที่แบบง่าย แต่ว่าก็อิ่มอร่อยได้คือกันค่ะ
เผ็ดเผ็ด
<laughs> ขอบคุณพี่น้องค่ะที่ติดตามรับชมค่ะ จังใดก็ฝากพี่น้องกดถูกใจ กดติดตามให้นำด้วยค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณพ่อครัวทำให้กินทุกวัน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อันยอง